สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเป็นไงบ้างคะ วันนี้จ๋าก็จะมีภารกิจพิเศษนะคะ ไปเที่ยวที่หัวหินจำนวนหนึ่งคืนค่ะ และทริปนี้นะคะจะพลาดไม่ได้ค่ะกับการเดินทางด้วยรถไฟนะคะ คนเดียวจากสถานีหัวลำโพงถึงหัวหินค่ะ ทริปนี้จะใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งค่ะ จากกรุงเทพไปหัวหิน ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณ หกโมงเช้านะคะ ซึ่งคนในสถานีก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ มาก่อนเวลาค่ะ อุ่นใจ และมีเวลาได้ถ่ายรูปแล้วก็เซลฟี่ แล้วก็ภาพสวยๆไปฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ จริงๆแล้วสถานีหัวลำโพงของเรานี่ก็ ก็สวยนะ เออ คือจะเดินทางด้วยรถไฟหลายครั้งแล้ว ก็ตอนนี้ก็จะไปทำธุระที่หัวหินใช่ไหมคะ แต่เวลาเดินทางไปชุมพร บ้านจ่าอยู่ชุมพรใช่ไหมคะ จ๋าก็ใช้ เดินทางโดยรถไฟเนี่ยสะดวกที่สุดละ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยด้วยค่ะ เดินทางวันนี้และจะมีนัดพรุ่งนี้ตอน เก้าโมงเช้าค่ะ ก็ไปค้างคืนที่หัวหินหนึ่งคืน เป็นที่พักที่ปลอดภัยใกล้สถานีรถไฟเดินไปได้ค่ะ มาแล้วชุดข้าวกล่องของเรา มาแล้วต้องสั่งนะคะ ก๋วยเตี๋ยวราชบุรีค่ะ หวานๆอร่อยมากค่ะ ถึงแล้วค่ะสถานีหัวหิน ออกจากกรุงเทพหัวลำโพง เจ็ดโมงห้าสิบห้าค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็ถึงที่นี่ประมาณ เอ่อ เที่ยงอะค่ะ เที่ยงครึ่งประมาณนี้ จากก็เอ่อเก็บภาพไปนิดๆแล้วก็เดินค่ะ เดินตรงไปเลย ก็จะเจอ เอ่อโรงแรมนี้มองแต่ไกลอยู่ใกล้กับสถานีตำรวจตรงนี้ค่ะ วิวสวยมากเลยนะ คือมาถึงก่อนเวลาชั่วโมงกว่าๆค่ะ ก็เลยนั่งเอิงเอยอยู่ด้านล่างสักพักหนึ่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็เลยเดินเข้าไปถามพนักงานว่าสามารถเช็คอินได้เลยไหมคะ พนักงานก็แจ้งว่าได้ค่ะ สามารถเช็คอินได้เลย เราก็เลยเข้าไปเช็คอิน แล้วก็เข้าไปนั่งพักในห้องได้เลย ก็เออสะดวกดี แล้วก็บรรยากาศในโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นแต่งแบบ วินเทจนิดนึงนะคะ แต่สวยค่ะ ดูดี สวยเลยแหละ แบบ แบบเป็นแบบไทยมากเลยอะ แล้วก็โรงแรมก็เงียบ เงียบดีค่ะ ไม่ ไม่วุ่นวาย ไม่พลุกพล่าน ผู้คนไม่เยอะ แล้วก็ การแต่งตกแต่งก็ เออ สวยนะคะ แต่เออก็น่ากลัวนิดนึงนะ ไม่ชอบเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย เปิดประตูเข้ามา แต่ก็บรรยากาศโอเคนะคะ ที่นี่ก็คือดูสะอาดสะอ้านค่ะ เงียบ สงบดี ให้คะแนนความเงียบ ความสะอาด แล้วก็วิวสวยมากๆค่ะ ถึงห้องละ เปิดประตูเข้าไปเลยค่ะ เปิดแอร์ เปิดไฟด้วยค่ะ เนื่องจากเป็นกลางวัน ช่วงบ่ายก็ต้องเปิดไฟค่ะ เนื่องจากมาคนเดียว อันนี้ก็จะเป็นในห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็โอเคนะ สะอาดสะอ้านดี แต่จ๋าไม่ชอบเป็นอ่างอาบน้ำแบบนี้ที่แบบต้องยืนแบบนี้มันอันตรายนะ จ๋ามองว่านะ เพราะว่ามันลื่น โดยรวมก็เออสะอาดดีก็โอเค ผ้าขนหนูก็ให้มาจุใจมาก ไงคะ แย่ ทักทาย แล้วก็เราก็ไปดูด้านนอกนะคะ ด้านนอกก็สวยค่ะ สะอาดสะอ้าน นี่คือวิว แล้วก็ด้านในก็จะมีน้ำให้ แล้วก็เตียงอะไรคือโดยรวมสะอาดหมดเลยนะ ตอนเช็คอินพนักงานก็แจ้งนะคะว่าห้องเตียงเดี่ยวหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ห้องเตียงคู่ไอเราก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะไม่อยากอยู่ข้างนอกแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วด้วยไง มีห้องไหนเราก็ต้องเข้ามา เราก็ต้องเช็คอินเข้ามา ตัวจ๋าเองก็หนึ่งเตียงอ่ะจ๋านอน แต่อีกเตียงหนึ่งจ๋าก็วางของไว้เต็มเลย ไปค่ะ ไปดูวิวกันดีกว่า นี่เห็นไหมวิวสวยอ่ะ คือมันไม่ได้ใกล้มาก แล้วมันก็ไม่ได้ไกลมาก ก็คือสวยเห็นท้องฟ้าทะเล สีคราม ชมวิวสวยๆได้สักพักเดียวเองอะฝนมาละ ทะเลอยู่ไหนเอ่ย ท้องฟ้าเป็นสีเทาเลย ฝนหยุดตกแฟนก็บอกว่าทำไมไม่ลงไปข้างล่างไปหาเซลวงเซเว่นอะไรซื้อของมากินคืนนี้เดี๋ยวก็เหงาหรอกเราก็ลงมานะคะ ลงมาก็เออลงมาดูสระว่ายน้ำหน่อย โชคดีมากเลยค่ะ ไม่มีผู้คนเลย แต่สระว่ายน้ำสวยจริงๆนะคะ แต่แอบลึกไปหน่อยนะ จะคิดว่าไปค่ะ เดินไปเซเว่นกันดีกว่าค่ะ ดีนะ ที่นี่มีแบบเซเว่นใกล้ๆด้วย จริงๆแล้วก็ออเดอร์ได้นะคะ แต่เดินไปดีกว่า แค่ไม่กี่ก้าวเอง มีเซเว่นก็จบครบในที่เดียว อยากกินอะไรก็ซื้อมากินคืนนี้ เซเว่นใกล้ทะเลก็จะมีของประมาณนี้ค่ะที่ขาย และนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องชำระเงินค่ะ นี่เป็นไงวิวกลางคืนค่ะ สวยนะ และตื่นมาดูพระอาทิตย์ยามเช้าค่ะ จริงๆก็ไม่ได้ตื่นนะ เอาจริงๆนอนไม่หลับด้วยซ้ำไป เพราะว่าคิดมาก คิดเยอะ คิดเก่ง กลัวเก่งค่ะ เรื่องแปลกที่นี่คือแบบยอมจริงๆเลย ก็ได้งีบบ้างหลับๆตื่นๆค่ะ แต่ว่านอนไม่สนิทใจ จริงๆแล้วมันก็เป็นโรงแรมที่เงียบแล้วก็สงบดีนะ แต่เป็นเพราะตัวเราเองแหละ จริงๆโรงแรมเขาก็ปลอดภัยค่ะ ไปค่ะ หกโมงครึ่ง เราไปทานอาหารเช้ากันดีกว่าค่ะ ช่วงที่คนอื่นยังไม่ได้ลงมา เราก็จะมีเวลาแบบถ่ายรูปได้เต็มที่เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเออจะเบลอรูปหน้าใครอะไรแบบนี้ คือหกโมงครึ่งค่ะ เขาเริ่มหกโมงครึ่ง แต่ก็มาหกโมงครึ่งเป๊ะเลย ไม่มีใครมาค่ะ ดูได้เลยค่ะ เลือกได้เลยที่นั่งตรงไหนก็ได้ตามใจเรา แล้วก็ถ่ายรูปไปค่ะ ชิลๆ อิ่มก่อน กลับห้องก่อนค่ะ พนักงานเขาคงแปลกใจอะนะว่าเอ๊ะ จะตื่นมาทำไมแต่เช้าเนี่ยหิวขนาดนั้นเลยหรือ อ๋อไม่ใช่ค่ะ หนูไม่ได้นอน และแล้วอาหารที่เลือกของเราก็จะเป็นอาหารไทยๆนะคะ เป็นผัดไก่พริก เอ่อ ไข่ดาวสอง แล้วก็แตงโม สับปะรด แล้วก็มะละกอค่ะ น้ำส้ม น้ำเปล่า ก็แค่นี้ ตักทุกอย่างแต่พอทานค่ะ ไม่เหลือไม่ขาดพอดีเลยค่ะ เพราะว่าช่วงเช้าทานไม่เยอะอยู่แล้ว เสร็จธุระเรียบร้อยแล้วก็มาที่รถไฟเหมือนเดิมนะคะ ก็มารอรถไฟขบวนสี่โมงครึ่งประมาณนี้ค่ะ ก็นั่งรอไปก็เก็บภาพสวยๆ สถานีรถไฟหัวหิน จริงๆแล้วสถานีรถไฟหัวหินนี่สวยนะ ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็เหมือนเขาต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยมั้ง สวย แต่คิดว่าสวยแล้วก็เจอระฆังอะค่ะ จะไปกระดิ่งแต่ไม่เอาดีกว่า ยกนิ้วโป้งให้ดีกว่า เดี๋ยวพี่เขาบ่น มาแล้วค่ะ รถไฟของเรา ถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัยค่ะ ประมาณสามทุ่มนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย